กระโดดเข้ามาในบ้านนพเก้าทักใครก็ได้ที่อยู่ในบ้านหลังนี้ จากคนที่เกือบจะจมน้ำแล้วเพราะว่ารายได้ไปไม่ไหวงานก็จะถูกเลิกจ้างขายของก็ขายไม่ดีเพราะคนไม่ออกจากบ้านจากพิษของโรคระบาด จากพิษของโรคติดต่อนะคะเพราะว่าวันนี้มาเจอโพสต์ของนพเก้าปั๊บแรกที่คุณเข้ามาเฮ้ยบ้านนพเก้าคืออะไรเขากรี๊ดอะไรกันฉันต้องกรี๊ดกับเขาไหมหรือเข้ามาปั๊บฉันต้องเริ่มตรงไหนก่อนฉันต้องเริ่มโพสต์สินค้าแบบไหนฉันจะไปเอาของในกลุ่มแบบไหน คุณบอกเขาว่าเออของอยู่ในกลุ่มนะโพสต์อยู่ในกลุ่มนะรีวิวอยู่ในกลุ่มนะอยู่ในโน้ตและอัลบั้มนะในโน้ตและอัลบั้มเข้าเข้าไปในกลุ่มไลน์นะจะมีมุมฝั่งขวาสามขีดนะคุณไปติ๊กตรงนั้นนะในสามขีดนั้นจะมีโน้ตอยู่มีอัลบั้มอยู่คุณไปเอาคอนเทนต์ในนั้นนะหรือคุณไปเอารูปในนั้นนะแล้วคุณติดเรื่องอะไรที่คุณยังทำไม่ได้ถ้าคุณติดเรื่องไม่กล้าปัญหาของคุณที่เข้าบ้านหลังนี้หรือ energy วันแรกที่คุณเข้าบ้านหลังนี้คุณรู้สึกแบบไหนวันที่เขามองเห็นพาดหัวข่าวตัวใหญ่ๆว่าคุณจะได้กำไรชิ้นละยี่สิบบาทถามเขาว่าคุณรู้สึกยังไงในวันแรกที่คุณก้าวเข้ามาแล้วถ้าเขาบอกว่าหนูยังไม่กล้าอยู่ดีพี่บอกเขาว่าคุณไม่ได้เดินคนเดียวกับบ้านนพเก้าพี่จะเป็นพี่เลี้ยงให้คุณน้องโพสต์เลยไม่ต้องสนใจใครค่ะน้องโพสต์ไปเลยไม่ต้องสนใจว่าเพื่อนจะมาเม้นมาไลค์ไหมถ้าตัดสินใจรวยแล้วเข้าบ้านหลังนี้แล้วบอกตัวเองเลยว่าฉันทำได้ฉันทำได้ฉันต้องทำได้ฉันต้องรวยฉันสำเร็จได้บนโลกใบนี้ฉันมีพี่คนนี้เป็นพี่เลี้ยงฉันไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีใครเม้นฉันเพราะอย่างน้อยพี่เลี้ยงของฉันจะมาช่วยฉันก่อนจะให้พี่เลี้ยงช่วยคุณก็ต้องช่วยตัวเองด้วยเช่นกันสำหรับคนที่มาใหม่ มีแค่นี้ค่ะสเต็ปของคนที่มาใหม่